ต่อที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการ หนึ่งตำบล หนึ่งหมู่บ้านอย่างยั่งยืนค่ะ ทางด้านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรคุณชาทิพย์รุจนะเสรีนำคณะผู้บริหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปติดตามผลการดำเนินโครงการ หนึ่งตำบล หนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนที่บริเวณอำเภอลานกระบือ โดยจุดแรกค่ะไปกันที่บ้านบึงพระนางทอง หมู่ที่แปด จุดที่สองค่ะไปกันที่บ้านเกาะไผ่ล้อม หมู่ที่เจ็ด และจุดที่สามนะคะไปกันที่บ้านหนองเดื่อ หมู่สิบสี่ เพื่อน้อมแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญามาส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคมด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งพบว่าหลายหมู่บ้านยังไม่ผ่านเกณฑ์ประเมินผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรจึงได้เน้นย้ำให้ทุกภาคส่วนร่วมกันบริหารจัดการในลักษณะของพลังบวร
นอกจากนี้นะคะยังรับฟังปัญหาและก็แนวทางการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนน้ำท่วมขังในพื้นที่การเกษตรของระบายน้ำบึงพระนางรองหมู่ที่แปดความคืบหน้ากรณีความเดือดร้อนคลองส่งน้ำไส้ไก่ตื้นเขินนะคะแล้วก็เส้นทางส่งน้ำระหว่างหมู่ที่หนึ่งและหมู่ที่เจ็ดที่ตำบลประชาสุขสันต์รวมไปถึงปัญหาความเดือดร้อนกรณีปิดกั้นคลองส่งน้ำที่คลองรวมใจหมู่ที่สิบสี่ตำบลหนองหลวงด้วยค่ะ